เสียน
สองทูเกเลยครับ
โอเคมาลีเลย ยังทำสถิติ3ยังไม่ได้นะอ๋อ
รอปากก่อนรอปาก
ว่าไงได้พอยัง
ตกใจหมดไปดีวะ
ปลาอะไร สบะเปิดไฟ
ไม่ได้คันอยู่เอว
เปิดไฟตอง
ไม่ได้คันอยู่เอวอยู่ห้องมาเล่นหมดได้ป่ะ
มันเดามันนานแล้ว
คันอยู่เอวน้อยๆโอ้โหวิ่งลองลองดู
ไปไหน ยังเดาอยู่ ไหนดูสิ ซาบะนะฮะซาบะ
โอเค
โอเค
เนี่ยจบล่างลงน้ำกิน
<laughs> ประมาท
ลากจริงแล้วถ้าเกิดไม่ตอบไม่ทัน
นั่นแหละถ้าหวานเหยื่อแล้วมาเลยนะ
มันไปตีมันต้องไปตีไกลแบบ
เนี่ยมันก็อยู่แถวนี้นะ
มันกำลังเข้ามันเข้าฝั่งไง
อยู่ไหม อยู่ครับอยู่ครับ โซกลางหน่อย ชิบหายละ หันหน้ามาสิ หันหน้ามาสิทุย จวด จวด อุ้ย กระเด็นกระดอนเลยอุ้ยของแท้ มาแล้วนบของแท้มาแล้ว จวด ของแท้นี่ลาย เขียว
ไม่ใช่ของนี่นะ โทษนะ ตัวนี้ที่
มาแล้วมาแล้วนี่ ใส่กระสังแล้วนะใส่นี่แล้วนะ เนาะ เอามาเทใส่นี่แล้วปลามันจะเน่าก่อนเลย มาแล้วมาแล้วเร็ว สองข้อบอนั้น ปานบ่ไล่ จะสร้างข้อสี่ข้อนะ
จะมีถี่ขอให้เข้าอย่างนี้ก็พอแล้ว
ถ้าปลามันเข้ามันก็สองขอก็ได้แต่ถ้าปลาไม่เข้าต้องหลายๆขอ
ไม่ต้องไปอ่ะ
สายหนักโอ้เดี๋ยว สายนะสายนะ ซาบะซาบะ อุ้ยเร็ว
ประตูแบบ
ซาบะซาบะ ไหนมาดูดิ
ผู้ใหญ่
ไหน
ผู้ใหญ่
ดูปากดิ ซาบะ เจอทู
ผู้ใหญ่
ประตูมั้ย ทูก็เอาเก็บเล็กผสมน้อยไป ใส่ถังเลย จมดิกจมดิก จมดิก จมดิก เอาละลูกเอาละ น่าจะอยู่อยู่ ถู ถู โหเล่นซะตื่นเต้นเลย เข้ายัง เปิดไฟสิถ่ายคลิปอยู่ สบายด้วยนะเอามาโชว์ด้วย
เอาคนบะมาด้วย
จะได้เปลี่ยน
เอาคนบะมาด้วยวะ
บะหรือเปล่า บะเอ้ยเข้าแล้วเข้า ไหนดูสิ ซาบะนะฮะซาบะเอ้า
สบายวะ
ซาบะซาบะ
เราไม่กินอยู่ใกล้ๆนี่เหรอไกลๆเลย
ไกลๆนู่น
น้ำมันเริ่มนิ่งแล้วเนี่ย
โอเค
คุยเหรอ
ตัวเล็กเหรอ โอ้โหวันนี้เล่นปลาทูนะฮะ โอ้โหสีเขียวอ่อนออกศึกแล้ววันนี้ ปลาทูไหนเดี๋ยวมาใกล้ๆสิใกล้ๆมาเลย ปลาทูให้เพื่อนๆวันนี้เล่นปลาทูกันแล้วเรา ตัว โอ้ปลากินแล้ว โอ้ปลาดาบ
ใหญ่ด้วย
ใส่ใหญ่อยู่ ปลาที่ลองตกนะ ไหน ใหญ่อยู่ ได้เอานี่ขีบดิ มันไม่กัดมือเหรอ ปลาหมึกบางนี่เขาตกก็ได้นะก็เลยว่าสิลองเบิ้ง เติมนะครับ ตัวเล็กอ่ะตอง ตัวเล็กนะจ๊ะ มาอยู่ไหมจ๊ะ ไอ้หนูตัวเล็กนะจ๊ะ ไม่เอานะ ดูสิ
ฮะคนเล็กคนนะ
ตายแล้วมั้ง
เล็กคนเลยไปคนสีเลย
ตายเลย ตายตาย ของออกเลยก็ได้ เอาสายมันจะถอดสายไปยาวๆอ่ะสายมันนะ เก็บอาวุธ
หรือไม่เห็น
ลืมเลยกันสิ โอเคครับพัน เสร็จสับเรียบร้อย กำลังกลับบ้านแล้วครับ นี่นะ เฮ้ยกำลังกลับแล้ว กลับแล้ว โอ้ยไม่อยากคุย โอ้ยนี่เบิ่งแล้วห้ามพูดนะ ไปไว้รถแล้ว
ตอนนี้ก็กำลังจะสู่ หยางดง
ที่อยู่ในหยางดง
ครับ
ช้างอยู่
จะถึงบ้านแล้วนะครับ หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยกันมานาน
เดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้ได้กี่แต้มนะ
จะมาดูผลประกอบการวันนี้
สองนะเราเนี่ย เราจะได้กี่แต้มเดี๋ยวไปเจอกันที่ โน่นเลยนะฮะที่ ทำปลา อ่อง ลูกชายอ่องนะฮะ ตอนนี้เรากลับมาแล้วยังช้างอยู่ครับตอนนี้ มาเจอกันครับเดี๋ยวมาดูว่าคนข้างหลังเป็นยังไงบ้างสะบักสะบอมเป็นไงเนาะ ฮะ มีความรู้สึกเป็นยังไงไปอีกไหม อ้าวจัง เดี๋ยวโทรหาไอ้ตองกันปลาส้มแซ่บๆ ทำอะไรนบ โอ้ยตาขี้ลายแท้ โอ้โห เต็มมาเนี่ยครับท่าน สาม โอ้ย ยกนบนบ ว้า
โอ้เย็นดีเย็นแข็งดี
ล้างกันเลย เอา จัดนี่ก่อน
โอ้ใช่เย็นเลย
เย็นจับเลยเอ๊ะ